สิ่งที่เรา ได้สร้างคนดี มากมายในสังคมนี้
ถ้าใครอยากจะทำอย่างนี้ต้องถามตัวเองก่อน ว่าหนึ่งคุณรักในสิ่งนี้จริงหรือเปล่า
มันเป็นการถ่ายทอดพลังค่ะพี่จากพี่ๆสู่เราเราเป็นเยาวชนมาแจมเป็นงานอาสาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่พลังที่ถ่ายทอดคือเราต้องมีความกล้าหาญที่จะทำอะไรบ้าง
สิ่งที่พี่ๆให้ก็คือว่าการเป็นพี่ที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องของการผจญภัยแล้วการใช้ชีวิต แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
แต่กิจกรรมของรักเรารักโลกนี่ค่ะไปต่อเติมในชีวิตของตัวเองแล้วก็ไปจัดกิจกรรมกับเด็กๆที่บ้านเกิดของตัวเองค่ะ
เป้าหมายของเราก็คือว่าทำยังไงที่จะให้ประชาชนเนี่ย มีมีความสุขแล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมให้ได้มาก
จากมือเพียงสองมือเล็กๆ จากคนต่างวัย ต่างอาชีพ ต่างความฝัน แต่มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว คือการได้ช่วยโลก การได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และอะไรที่ทำให้กลุ่มคนเหล่านี้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้
ก็เดิมก็เป็นเยาวชนค่ะโลกสีเขียวตั้งแต่ปีสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดมาเรื่อยๆแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับพี่ๆตลอดเห็นพลังของพี่ๆอะค่ะที่เข้ามาที่โรงเรียนลำปางกัลยาณี มาเป็นกลุ่มก้อนเข้ามาทำอะไรกันนะคะตอนนั้นเด็กมสาม ก็มาขึ้นเวทีที่หน้าเสาธงมาพูดถึงว่าเขาจะมีการรณรงค์สิ่งแวดล้อมนะพี่ๆจะมาพูดคุยนะเราสนใจเราเห็นถึงพลังที่พี่ๆส่งออกมาจากการที่พี่ๆเข้าไปแสดงตัวเห็นพี่ๆเล่นดนตรีพูดนู่นพูดนี่ แต่หลังจากนั้นที่ได้ร่วมกิจกรรมมาเรื่อยเห็นพลังที่พี่ๆอยากจะทำอะไรที่มันดีๆกับโลกนี้โดยเริ่มจากที่สอนเด็กๆพูดให้เด็กๆฟังในเรื่องการรักสิ่งแวดล้อมนะคะ
สิ่งที่พี่ๆให้ก็คือว่าการเป็นพี่ที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องของการผจญภัยแล้วการใช้ชีวิตทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น แทนที่จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก็มาทำประโยชน์อะไรเพื่อสังคมบ้างเงี้ยครับ
คือเราเป็นเด็กบ้านนอกเนาะเวลาเข้าไปเป็นนักศึกษามันก็ต้องแบบต้องอยากหาเรียนรู้ค้นหาตัวเองค้นหาสิ่งที่เหมาะกับตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้ไปเป็นอาสาสมัครแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางแต่ความโชคไม่ดีของเราคือเราไปเข้าไปปีสุดท้ายที่เป็นอาสาพอเราทำงานแล้วถูกใจมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกเราอยากค้นเราอยากเพิ่มเราก็ต้องเอาสิ่งที่เราได้จากกิจกรรมของรักเรารักโลกนี่ค่ะไปต่อเติมในชีวิตของตัวเองแล้วก็ไปจัดกิจกรรมกับเด็กๆที่บ้านเกิดของตัวเองค่ะจนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่สำคัญต้องเริ่มที่ปัจเจกก่อน เพราะถ้าปัจเจกดีมีจิตวิญญาณที่ดีแล้ว มันก็จะเริ่มทำให้คนใกล้เคียงค่ะในครอบครัวหรือในสังคมที่อยู่รอบๆเรานั้นได้เห็นในสิ่งที่เราได้ทำความดีอันนั้น ก็จะทำให้เกิดกลุ่มจากคนเล็กๆไม่กี่คนก็กลายเป็นกลุ่มที่เห็นความสำคัญ และจากกลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะเพิ่มพลังให้เป็นเครือข่าย ถ้าไม่ได้เริ่มจากปัจเจกแล้วก็เริ่มจากการเห็นร่วมกันเป็นกลุ่มแล้ว ก็จะกลายเป็นพลังเนี่ยที่เป็นเครือข่ายเนี่ยค่ะได้ยากมากเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนปัจเจกก็สามารถที่จะเริ่มสิ่งดีๆงามๆได้ แล้วก็ทำให้เกิดผลต่อสังคมในระดับหนึ่งได้ค่ะ
ถ้าใครอยากจะทำอย่างนี้ต้องถามตัวเองก่อน ว่าหนึ่งคุณรักในสิ่งนี้จริงหรือเปล่า นะครับถ้าคุณจะรักโลกได้คุณต้อง รักมันจริงๆ แล้วก็รักโลกไปเพื่ออะไรล่ะครับ ก็เพื่อรักเรานี่แหละ รักทั้งตัวเราทั้งลูกหลานของเรา แล้วก็รักประชาชนของเราแล้วก็รักคนในโลกด้วยเมื่อถึงเวลานั้นแล้วเราจะสามารถทำงานอย่างนี้ได้โดยที่ไม่รู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อย นะครับ
พวกนี้มันควบคู่ไปด้วยกันได้นะจริงก็คือเรารับราชการก็จริงแต่ว่าตัวงานที่มันทำอยู่เนี่ยมันสามารถไปต่อยอดหรือพัฒนากับชุมชนได้เหมือนกันเรื่องการจัดการขยะเอ่ยนะครับหรือว่าเรื่องการ ประนีประนอมเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในชุมชนเนี่ย นะครับก็คือประสบการณ์จากที่เราเคยทำงานในอดีตก็คือการเป็นอาสาสมัคร ลงไปรณรงค์สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันทำให้เรารู้จักในการที่จะแก้ปัญหาทำให้การทำงานของการอนุรักษ์กับงานราชการเนี่ยมันต้องไปด้วยกันได้พอการทำงานของราชการเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือว่าทำยังไงที่จะให้ประชาชนเนี่ย มีมีความสุขแล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมให้ได้มาก
เราใช้ชีวิตในสำนักงานใช่ไหมคะสิ่งที่ใช้คือทรัพยากรทั้งนั้นเลยกระดาษมือแอร์ไฟน้ำทุกอย่างก็ดูแลพูดคุยบอกกล่าวกันในส่วนที่แบบเฮ้ยเราต้องช่วยกันเราทำสิ่งเล็กน้อยอะค่ะแต่มันสะเทือนถึงทั้งโลกถ้าเรายังเห็นแก่ตัวไม่เสียสละหรืออยากได้ทุกอย่างมันก็ไปไหว
การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะต้องเป็นบทบาทของใครก็ไม่รู้แต่จริงๆแล้วเนี่ย เข้าร่วมโครงการนี้ทำให้พบว่า เขาเปิดโอกาสให้คนที่อยู่ในปัญหาก็คือรู้ว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาแล้วเราก็รู้ที่จะแก้ยังไงเงี้ยครับมันก็เลย เป็นจุดคลี่คลายบางอย่างในการทำงานแล้วก็มุ่งมั่น มาตลอดว่า จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับสายสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่เนาะแต่ อาสาสมัครส่วนใหญ่ก็พี่ๆเขาก็จะพาไปอยู่กับชาวบ้าน เราก็ไปอยู่กับชาวบ้านไปเรียนรู้ชีวิตชาวบ้านแล้วก็ติดติดชีวิตชาวบ้าน
อันนี้คือฐานคิดที่สำคัญค่ะ คือต้องมาจากข้างล่าง เพราะคนข้างล่างจะเข้าใจดีว่าเขามีปัญหาอะไรและมีความต้องการอะไร เพราะฉะนั้นจากปัญหาและความต้องการเหล่านี้ก็จะทำให้เขารู้จักคิดค่ะในการที่จะแก้ปัญหา แล้วก็พยายามที่จะช่วยตัวเองก่อน สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นภูมิปัญญา ภูมิปัญญาก็จะเกิดขึ้นได้เมื่อเกิดปัญหาและรู้จักแก้ปัญหานั้น เพราะฉะนั้นกระบวนการในการแก้ปัญหาเนี่ยถ้าเริ่มมาจากข้างล่างเนี่ยจะสามารถตอบโจทย์ได้ ถึงแม้ว่านโยบายเนี่ยในระดับสูงเนี่ยมันมองไม่ถึงว่าปัญหาในระดับล่างนี่คืออะไร เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาทางนโยบายก็อาจจะไม่สำเร็จ แต่หลายๆชุมชนด้วยกัน ที่เขาสามารถที่จะแก้ปัญหาของเขาเองได้ด้วยภูมิปัญญา
ปัญหาในชุมชนเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีมีความเห็นที่เป็นตัวตนที่สูงมากเนี่ยบางทีมันก็คุยยาก ต้องคอยประนีประนอม ปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ในชุมชนเนี่ยมันก็สามารถลดลงไปได้อันนี้คือคือรูปแบบของการวิธีการแก้แก้ปัญหา นั่นคือเนี่ยคือประสบการณ์ที่เราได้จากการออกไปทำงานสิ่งแวดล้อม
จริงๆแล้วในการแก้ปัญหามันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการที่รุนแรง วิธีการอย่างอื่นที่เรามานั่งพูดคุยกันก็มีก็เลยมาคิดว่าเราต้องหาทางแก้ ด้วยการมาให้ความรู้กับเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนซึ่งจะโตขึ้นไป เป็นคนที่ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติในภายหน้าก็เลยมาคิดทำโครงการอย่างนี้ขึ้นเป็นครั้งแรกครับ
เรายังอยากรักษาสังคม ที่น่ารักที่อบอุ่นรักษาความรักที่อาจารย์มีให้เราถ่ายทอดไปสู่รุ่นเด็กๆต่อไปแล้วให้เขา อาจจะไม่ใช่กิจกรรมสิ่งแวดล้อมแต่ก็อยากให้เขา รักษาถ่ายทอดความรักความจริงใจตรงนี้ค่ะสู่สังคมไปเรื่อยๆเขาจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นกิจกรรมดีๆไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแต่ขอให้มันมาจากความอยากและความรักของเขา
มันเป็นการถ่ายทอดพลังค่ะพี่จากพี่ๆสู่เราเราเป็นเยาวชนมาแจมเป็นงานอาสาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่พลังที่ถ่ายทอดคือเราต้องมีความกล้าหาญที่จะทำอะไรบ้าง
ผมรู้ว่าทุกวันนี้ปัญหาด้านของป่าไม้สัตว์ป่าเองเนี่ยมันดีขึ้นเยอะแล้วล่ะขณะนี้ปัญหาที่กำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นคือสิ่งแวดล้อมในเมืองการใช้อย่างไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาก็จะทำให้เกิดโทษอย่างร้ายแรงกับมนุษย์มันมีผลกระทบมากๆต่อวงจรในชีวิตของมนุษย์ในแต่ละวันตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมกำลังทำอยู่แล้วก็ถ้ายังไงเราก็มาช่วยกันทำ
ความมุ่งมั่นของเขาเนี่ย ในความเป็นอาสาสมัครที่เรามารวมกันได้เนี่ยเรายังเห็นความ เจตนาและก็ความมุ่งมั่นของเขาว่าเขายังยึดแนวตรงนี้อยู่ ตัวพวกเราทุกคนเนี่ยคือเมล็ดพันธุ์นะเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมที่จะกระจาย ไปยังแหล่งต่างๆ
ยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมาสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้เห็นก็คือสิ่งที่เราได้สร้างคนดีมากมายในสังคมนี้ล้วนแล้วแต่มาจากจิตสำนึก ที่ได้ผ่านกระบวนการของการสร้างเป็นคนดีเป็นผู้ที่รัก และห่วงใยสังคมชุมชนโดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งแวดล้อม อันนี้คือหัวใจที่สำคัญ และเขาสามารถที่จะไปต่อยอดได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของสังคมเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์ในโครงการแล้วก็ไปเติบใหญ่ไปเติบโตในทุกๆที่นั่นคือจุดสุดยอดค่ะที่ มีความภูมิใจมากที่ได้ร่วมทำงานกับอาสาสมัครเหล่านี้นะคะในโครงการรักเรารักโลกและก็โลก โลกสวยด้วยมือเราสู่ชนบท
ตลอด ยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านพ้นไป จากเมล็ดพันธุ์เม็ดเล็กๆ สู่การเติบโตเป็นต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่ การเรียนรู้ที่จะอยู่และรักษาสิ่งแวดล้อม การรักที่จะทำความดีและรักธรรมชาติ ถึงเวลาแล้วที่เราเยาวชนและคนรุ่นใหม่ จะได้รัก ดูแล ตอบแทนโลกใบนี้ให้อยู่และสมบูรณ์ตลอดไป รักเรา รักโลก